สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับก็มาทักทายพูดคุยกันกับ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆนะครับกับเรื่องเหรียญนะครับเหรียญที่มีราคาเหรียญที่สามารถ ขายได้เหรียญที่นักสะสมต้องการนะครับก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันสักเรื่องสองเรื่องนะครับก็เน้นพูดคุยกันนะครับทำความเข้าใจแล้วก็ เพื่อที่จะได้ไปค้นหาแล้วก็จะได้เก็บสะสมเหรียญที่แบบมีราคาหรือว่าเหรียญที่หายากขายได้จริงๆนะครับเดี๋ยวแนะนำช่องก่อนละกันนะครับก็ ช่อง YouTube ก็คือ Saranrom Coin Channel นะครับแล้วก็ทางเพจก็จะเป็นเพจอันนี้นะครับ Saranrom Coin Fc นะครับอันนี้ขอแจ้งช่องทางการติดต่อก่อนละกันนะครับเน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับอันนี้คือ ไลน์ ไอ ดี ที่ที่ ที่สำหรับติดต่อนะครับก็ ผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ตลอดนะครับจนจบคลิปตรงมุมบนซ้ายมือตรงนี้นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ ไม่มี ไลน์ ติดต่อทาง ไลน์ ไม่สะดวกนะครับก็ติดต่อทางเพจก็ได้นะครับอันนี้เป็นเพจนะครับ Saranrom Coin Fc นะครับก็ผู้ติดตามก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่นะครับผู้ติดตาม สี่พันแปดร้อย แล้วนะครับก็ <coughs> ในเพจนะครับก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเหรียญนะครับมีผมมีอัปโหลดคลิปมีอะไรตลอดนะครับอันนี้ก็คือรับซื้อนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับก็ลองลองไปติดตามดูนะครับ นี่ถ้าเป็นเพจก็กดส่งข้อความมาได้เลยนะครับส่งรูปเหรียญมาได้เลยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา พูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องเหรียญนะครับก็คือมีส่งเหรียญให้ผมดู เรื่อยๆนะครับบางท่านก็ <coughs> ตอบกลับไปแล้วแต่ก็คือบางท่านก็คือผมยังทยอยตอบกลับอยู่นะครับช่วงนี้ก็คืออาจจะยุ่งกับงานอื่นด้วยนะครับคลิปที่ลงช่อง YouTube ก็คืออาจจะน้อยลงนะครับอาจจะเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ผมอาจจะลงวันละสามคลิปนะครับตอนนี้ก็คือลงสองคลิปนะครับแล้วก็อนาคตไม่แน่ก็คืออาจจะลงวันละคลิปนะครับก็ดูเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมให้ดูเหรียญที่สอบถามกันเข้ามานะครับต้องทำความเข้าใจกันสักนิดนึงนะครับจะได้แบบ ถ้าเราเข้าใจที่ตรงกันน่ะมันจะได้แบบ งานมันจะไปเร็วนะครับก็คือเหมือนเรื่องเหรียญเหมือนกันถ้าเกิดว่า เพื่อนๆมีความเข้าใจ ไม่ต้องเข้าใจแบบ ถ่องแท้ก็ได้แต่ว่าเข้าใจเบื้องต้น การค้นหาก็จะง่ายนะครับเราจะแยกเหรียญออกว่าเหรียญแบบไหนที่ พบเจอบ่อยเหรียญแบบไหนที่หายากนะครับอันนี้ตัวอย่างเบื้องต้นนะครับเหมือนสมาชิกท่านนี้สอบถามกันเข้ามานะครับ <coughs> เหรียญสองบาทปีสี่แปด สี่เก้าปัจจุบันรับซื้อเหรียญละกี่บาทนะครับอันนี้คือตอบเลยนะครับเหรียญสองบาทปีสี่แปด สี่เก้าสภาพผ่านการใช้งานผมไม่ได้รับซื้อผมแจ้งมาตลอดนะครับเหรียญสองบาทแบบปกติที่ผมรับซื้อก็คือปีห้าสิบเท่านั้นสองบาทสีเงินปีห้าสิบนะครับรับซื้อเหรียญละหกบาท สี่แปด สี่เก้า ผมซื้อแบบเป็นหลอดนะครับ เป็นหลอดก็คือหลอดละห้าสิบเหรียญที่ผมเคยทำคลิปให้ดูนะครับ อันนี้ก็คืออธิบายเบื้องต้นแล้วกันนะครับว่าปี สี่แปด สี่เก้า ปัจจุบันตอนนี้ผมยังไม่ได้รับซื้อ ผมรับซื้อแค่ปี ห้าสิบ ปีพศเดียวนะครับ เหรียญละหกบาท แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญที่เป็นในกลุ่ม Error Coin ก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยว Error Coin เดี๋ยวค่อยพูดดีกว่านะครับ แล้วก็มีอีกนะครับ อ่า นี่ไม่ใช่นะครับ นี่ อันนี้ก็ส่งมาให้ผมดูนะครับ ผมแคปรูปแล้วก็มาเรียบเรียงไว้นะครับ เพื่อจะได้อธิบายได้แบบต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับ ถ้าเป็นแบบปกติก็คือผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ผมเคยทำคลิปให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆส่งรูปเหรียญมาแบบเนี้ย ส่งเป็นภาพนิ่งมาแบบเนี้ย คือ คือผมไม่รู้เลยว่าเป็นพระเศียรตรง พระเศียรกลับ พระเศียรขวางนะครับ ถ้าส่งมาแบบนี้ก็คือยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับ นี่ แบบนี้นะครับที่รับซื้อ ต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้เป็นพระเศียรขวางนะครับ ทำคลิปแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ จะได้อธิบายได้หลายๆเรื่องไว้เลยนะครับ อันนี้คือเหรียญที่ส่งมาให้ผมดูนะครับ อันนี้ผมแคปหน้าจอมาจากแชทนะครับ ก็คือเป็นการส่งมาจริงๆ ไม่ใช่ว่าไปเอารูปจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ใครที่ส่งรูปมาให้ผมดู แล้วก็ได้เห็นคลิปนี้ก็คือผมไม่ได้เปิดเผยชื่อนะครับ ผมเพื่ออ่าขอ ขออนุญาตเอารูปมาเพื่อเป็นข้อมูลให้ความรู้อ่ากับท่านอื่นๆนะครับ เหมือนเหรียญลักษณะเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้รับซื้ออยู่แล้ว เพราะว่าเป็นปี สามหก นะครับ เหรียญห้าบาทที่รับซื้อหลักๆเลยก็คือปี สี่สิบ แล้วก็ปี สี่หก นะครับ แล้วก็ขอบเป็นแบบนี้เพื่อนๆดูนะครับ ลักษณะขอบก็คือจะเป็นขอบที่มน ขอบที่มนแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นเหรียญชำรุด ไม่ใช่เหรียญ Error Coin ไม่ใช่เหรียญแบบพิเศษหายากนะครับ อันนี้คือผม ผม ผมแจ้งข้อมูลสำหรับช่องนี้นะครับ ช่องอื่นอาจจะรับซื้อ เคยมีช่องอื่นทำคลิปรับซื้อ ผมก็ ก็ ก็คืออยากให้ส่งไปขายช่อง ช่องที่เขาทำคลิปนะครับ อันนี้คือผมอธิบายว่าแบบนี้คือผมไม่ได้รับซื้อ ปีพศก็ไม่ใช่แล้วนะครับ อันนี้คือปี สามหก ที่ส่งมาให้ผมดูก็ ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ผมซื้อปี สี่สิบ แล้วก็ปี สี่หก นะครับ เดี๋ยวมาดูรูปต่อไปนะครับ อันนี้ธนบัตรนะครับ ธนบัตรในหลวงทรงพระเยาว์นะครับ ส่งมาแบบนี้ก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ธนบัตรที่ผมรับซื้อจริงๆ ก็คือเป็นธนบัตร ธนบัตรตัวอย่าง ธนบัตรตัวอย่าง ธนบัตรเลขตอง ตองหมดทุกตัว เลขสวย เลขหลักล้านนะครับ แล้วก็ธนบัตรในกลุ่ม Error Coin เลขบนเลขล่างไม่ตรงกันนะครับ ส่วนเรื่องธนบัตรที่เป็นหมวดหายาก ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ปีดาวฉายหรือว่าอะไรที่ส่งมาให้ผมดู ช่องผมไม่เคยทำคลิปรับซื้อนะครับ แล้วก็ธนบัตรรุ่นนี้ก็คือน่าจะเป็นช่องของต่างประเทศนะครับ ที่เขาทำคลิปแบบนี้นะครับ ผม ยืนยันนะครับผมไม่ได้ทำคลิปรับซื้อแบบนี้นะครับแบบปกตินะครับอันนี้ก็คือเป็นรูปที่ส่งให้ผมดูนะครับ อ่านี่นะครับก็เป็นแบบปกตินะครับ อันนี้เป็นเหรียญสิบบาทนะครับปกตินะครับก็คือปีหกสิบนะครับอาจจะมีช่องอื่นๆที่บอกว่า ปีหกสิบเป็นปีสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้าเก็บให้ดีมีราคา ไม่ใช่ช่องผมนะครับถ้าเป็นปีหกสิบแบบนี้แบบปกติตามที่มีเพื่อนๆส่งมาผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับนี่นะครับก็เป็นบางส่วนเหรียญนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสอบถามกันเข้ามาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองอันนี้คือส่งรูปมาให้ผมดูผมก็แจ้งกลับไปแล้วนะครับว่า สภาพเนี้ย ถ้าเป็นแบบปกติไม่ใช่พระเศียรตรงหรือว่าอะไรก็คือยังไม่ได้รับซื้อสภาพนี้เป็นเหรียญชำรุดนะครับเพื่อนๆอาจจะได้มาแบบนี้ก็จริงแต่ก็คือ ปีสามสองเหรียญออกมาหลายปีแล้วนะครับกว่าที่จะมาถึงมือเพื่อนๆก็คือแบบผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับไม่ใช่เหรียญผิดพลาดจากกระบวนการผลิตนะครับเหรียญปีสามสองก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับอันนี้คือคือมาแนะนำนะครับก็คืออธิบายให้ฟังเหรียญวาระนี้ก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ นี่นะครับผลิตออกมาเยอะนะครับก็ยังไม่ได้รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับมีอีกไหม อ่าเหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับก็คือ ยังไม่ได้รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่บอกนะครับเหรียญห้าบาทผมซื้อปีสี่สิบแล้วก็ปีสี่สิบหกนะครับแบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรตรงส่งรูปมาแบบนี้ผมก็ดูไม่ออกนะครับก็คือต้องส่งเป็นคลิปสั้นๆหมุนมาให้ผมดูนะครับอันนี้ก็คืออ่ามาแนะนำนะครับผมพยายามตอบไลน์เรื่อยๆนะครับอาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนะครับ อีกหนึ่งอีกหนึ่งท่านนะครับที่ส่งมาก็คือเหรียญ หนึ่งบาทปีสามหกนะครับเคยมีบางช่องทำคลิปนะครับหายากสามหกม้วนเล็กม้วนใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะครับส่งไปขายช่องที่ทำคลิปได้เลยนะครับถ้าเขาไม่ตอบหรือว่าติดต่อไม่ได้ ก็คือเพื่อนๆก็ต้องพิจารณาเองนะครับว่าเขาซื้อจริงหรือว่าทำคลิปเอายอดวิวนะครับอันนี้ส่งมาให้ผมผมก็ดู ผมก็อ่านผมก็ตอบนะครับแต่ผมจะตอบกลับไปว่าไม่ใช่เหรียญที่ผมรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทที่ผมรับซื้อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าพศเดียวนะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งท่านนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ เหรียญห้าบาทที่ไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้ ก็เช่นเดียวกันนะครับรับซื้อแค่ปีสี่สิบแล้วก็ปีสี่สิบหก นะครับปีอื่นๆยังไม่ได้รับซื้อนี่นะครับอันนี้ปีสามหนึ่งบางท่านคิดว่าปีสามหนึ่งผลิตออกมาก่อนปีสี่หก น่าจะแพงกว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่า ราคาเหรียญที่ถูกหรือแพงขึ้นอยู่กับจำนวนการผลิต นะครับปีสี่หกเหรียญห้าปีสี่หกผลิตแสนกว่าเหรียญเหรียญห้าปีสี่สิบผลิต หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนะครับ อันนั้นก็คือเป็นเหรียญที่มีราคาแล้วก็หายากผลิตน้อย จึงมีการประกาศรับซื้อแล้วก็นักสะสมต้องการนะครับ ส่วนเหรียญปี สามหนึ่งสามสอง แบบนี้ก็คือ สภาพผ่านการใช้งานก็คือยังราคาเท่าหน้าเหรียญนะครับ อันนี้ก็คือมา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 บอกให้ฟังนะครับ หมดแล้วยัง อ่า อันนี้ เป็นเหรียญเก่านะครับ <laughs> ยังไม่ได้รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญหนึ่งบาทที่ผมรับซื้อก็คือปี สองเก้า เท่านั้นนะครับ ถ้ามาแบบนี้ก็คือบางท่าน อาจจะไม่รู้จริงๆ อาจจะคิดว่าเป็นเหรียญ Error Coin หรือว่าเป็นอะไรเป็นเหรียญแปลก ไม่ใช่เหรียญแปลกนะครับ ออกไปในแนวชำรุดด้วยซ้ำ ก็อยากให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ จะได้แบบ จะได้แบบไปหาได้ถูกนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาในการค้นหาในการเก็บนะครับ อันนี้เป็น อ่า นี่เหรียญชำรุดนะครับ มีการส่งมาให้ผมดูนะครับ อ่า นี่นะครับ สภาพนี้คือชำรุดนะครับ ไม่ใช่เหรียญแปลก ไม่ใช่ปั๊มไม่ติด ไม่ใช่ error จากโรงกษาปณ์ ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือเหรียญที่ ชำรุดนะครับ ผมก็ได้แจ้งกลับไปแล้วนะครับ บางทีผมอาจจะตอบสั้นๆนะครับ ผม ผมอาจจะไม่ได้อธิบายรายละเอียด สี่ห้า บรรทัด เพราะว่า <coughs> ด้วยเวลาที่จำกัดนะครับ ถ้าผมบอกว่าเหรียญชำรุดก็คือ ก็คือแบบไม่ใช่ผมไม่อยากคุยนะครับ ผม <laughs> ผมอยากให้ดูคลิปอธิบายเนี่ย ผม ผมก็คิดคอนเซปต์ทำคลิปแบบนี้ก็คือ เหมือนหนึ่งนาทีนะครับ หนึ่งนาทีผมพิมพ์กลับไป ผมอาจจะได้แค่สองบรรทัด แต่ว่าหนึ่งนาทีถ้าผมมาอธิบายในคลิปแบบเนี้ย ผมอธิบายได้หลายเรื่องเลยนะครับ ผมอธิบายให้เห็นภาพได้เยอะมากเลยนะครับ คือผมอยากแนะนำให้ ให้ดูคลิปนะครับ จะเข้าใจมากกว่านะครับ บางทีผมพิมพ์ไปแล้วเนี่ย ผมพิมพ์ไป สองสาม บรรทัด ไม่รู้ว่าท่านได้อ่านหรือเปล่า นะครับ ก็คือเป็นการพิมพ์ที่เสียเปล่านะครับ ก็คือ พยายามทำอะไรที่แบบกระชับแล้วก็เข้าใจมากที่สุดนะครับ ถ้าผมบอกว่าเป็นเหรียญชำรุด อยากให้ท่านเชื่อผมนะครับ ว่าเป็นชำรุดจริงๆนะครับ เพราะดูจากสภาพแล้ว <laughs> ก็ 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 ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ สำหรับข้อมูลที่ส่งมานะครับ ก็คือมาพูดคุยกันมากกว่านะครับ บางเหรียญที่หลายๆท่าน เข้าใจผิดนะครับ เหมือนกับธนบัตรแบบเนี้ยนะครับ อาจจะมีช่องที่รับซื้อใบละ แสนแปดหมื่น สองแสนเจ็ด เจ็ดแสนแปด หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากให้รู้นะครับว่ามันเป็นข้อมูลที่ผิด นะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ผมเคยเข้าไปดูคลิปของช่องต่างประเทศนะครับ นายทุนอะไรต่างๆนะครับ ผมเข้าไปดูนะครับ คนที่เข้าไปชมคลิปเหล่านั้น ผมรู้เลยว่าเขามีความหวัง นะครับ รู้ได้ยังไง ดูจากคอมเมนต์นะครับ แต่ละคนมีความหวังนะครับ ผมมีสองใบมาซื้อที่จังหวัดนี้หน่อย ซึ่งผมก็ไม่ได้คอมเมนต์ ผมจะไป ก้าวล่วงจะไปแบบ บอกก็ไม่ได้ว่ามันไม่จริงมันหาง่ายนะครับจะบอกว่าถูกหลอกยิ่งไม่ได้นะครับ การดูคลิปเราต้องใช้วิจารณญาณนะครับเราต้องคิด นะครับผมดูจากคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์เป็นร้อยเป็นพันเลยอ่ะมีครับมีครับมีครับอยากจะขายนะครับซึ่ง เอาตรงๆเลยท่านก็คือเหยื่อ ในการโดนหลอกนั่นเองนะครับผมก็ไม่อยากให้เสียเวลานะครับธนบัตรแบบนี้พบเจอกันบ่อย นะครับไม่มีหรอกครับยี่สิบบาทรับซื้อเป็นแสนเป็นหมื่นซื้อใบละร้อยยังยังไม่มีคนซื้อเลยนะครับอยากให้ท่าน ผมไม่อยากให้เสียเวลามากกว่านะครับไม่ได้โจมตีหรือว่าไม่ได้อะไร อยากให้แบบ เอาเวลาไปใช้แบบ หาของที่มันขายได้จริงๆนะครับเนี่ยแบบเนี้ยซื้อใบละแสน ใครจะซื้อนะครับถามหน่อยนะครับส่งมาให้ผมนะครับ <laughs> ผมยังไม่ซื้อเลยนะครับถ้าแลกเท่าหน้าธนบัตรอ่ะยังพอมีหวังแต่ว่าถ้าจะส่งมาขายก็คือแบบนี้มันขายไม่ได้นะครับก็คือ จะพูดเรื่องเหรียญไม่ได้พูดอีกแล้วนะครับผมจะพูดเรื่องเหรียญสองเหรียญนี้ค้างตั้งแต่คลิปที่แล้วแต่ก็คือ อ่ะไม่เป็นไรนะครับเคลียร์เรื่องเหรียญเรื่องธนบัตรที่หลายๆท่านยังไม่เข้าใจนะครับก็หวังว่าน่าจะพอมีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับคลิปของผมก็อยากให้เข้าใจแล้วก็ไม่อยากให้เสียเวลาแค่นั้นเองนะครับกับการที่แบบ นั่นแหละครับประมาณนี้ดีกว่านะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับช่อง YouTube ก็คือ Saranrom Coin Channel ช่องนี้เพจก็คือสลานสลานลมคอย เอฟ ซี นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับเรื่องจริง อะไรที่เป็นความจริงมันดีอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าความจริงมันจะโหดร้ายนะครับโหดร้ายยังไงความจริงก็คือขายไม่ได้นะครับหลายๆท่านชอบอยู่ในความแบบโดนหลอกนะครับใบละแสนแบบเนี้ยหลายๆท่านชอบนะครับพอผมมาพูดความจริงบอกว่ามันขายไม่ได้ ก็โดนด่านะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ